ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
สมแดง กับอะมิโน ก็เป็นอาหารของพืช อาหารของคนก็คือพาลีนาเคดีสมเกาหลีตังกุจับ อันนี้ก็ซอยได้ ที่คนที่ เป็นไขมันอุดตันนี่ยังก็ซอยได้ นี่ล่ะค่ะเด้อเขาก็งามกองนี่เลยอยู่ ต้นทุนก็บ่ต้องลงหลายแต่ประหยัดทุนอีกตั้งเยอะแยะ นี่ก็มาจากบุรีรัมย์แม่จัน ศรีวงศ์ ติดต่อได้ค่ะศูนย์หกสอง เก้าเก้าห้าเจ็ดแปดสามหนึ่งอันนี้ล่ะคันผู้ใดต้องการก็
เออ
โทรมา บ่บ่แพงดอกค่ะบ่แพงต้นทุนบ่แพง จะได้ลดต้นทุนหลายๆขอบคุณนะคะเด้อ
อืม
ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
อืมเอา
อันมาดีเด้อมาดีเด้อมาเบิ่งผลงานอีกกับอ้อย สีดกับอ้อยก็งามงาม คือสมแดงนี่ละ กับอะมิโนนี่ละ อ้อยเพิ่นรับทอยอย่างนี่กำลังปลูกได้ สองเดือนสามเดือนหนึ่ง สุดยอดเลย เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เกษตรดีๆงามๆนี่ต้นทุนที่บ่หลายเนี่ย นี่ละของลูกไส้นี่ให้มาเพิ่นมาสีดนี่ สุดยอดเลย บ่ว่าอ้อยบ่ว่าเขา เขากะห่วงกองเอเล่อยู่ เอาเท่านี้แหละเด้อ ทุกคนทุกคนญาติพี่น้องก็ได้อันนี้มันสิบ่ได้เป็นแพร่สาร มันสิเป็นอาหารของพืชโดยเฉพาะเลย บ่กินบ่แห้งบ่หยัง ฉีดแล้ว สุขภาพแข็งแรง ค่ะแค่นี้ละสวัสดีค่ะ
ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน